มื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะ มื้อนี้สิมาตัดข้าวจ้ะ ข้าวที่หว่านไว้นะจ้ะ สิมาตัดให้มันป่งใหม่เด้อจ้ะ เพิ่นกำลังตัดอยู่จ้ะ เว้าก็อาจสิบ่ได้ยินปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าเสียงเครื่องตัดหญ้ามันดังแหน่จักหน่อยจ้ะ อันนี้เป็นนาดำที่อิ๋วมาดำแล้วจ้ะ อันนี้นาที่หว่านรอบแรกนะจ๊ะ หว่านรอบแรกตอนวันที่ 25 เมษายน 63 นะจ๊ะ มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาตัดแล้วจ้ะ หญ้าก็หลายหลายจ้ะ ตัดให้มันป่งใหม่จ้ะ ถ้าบ่ตัดมันก็บ่ป่งนะจ๊ะ คือกันกับเฮาตัดปลายกล้านี่แหละจ้ะ เวลาเฮาสิดำนาเฮาก็ต้องตัดปลายกล้า อันนี้คือกันจ้ะ ข้าวหว่าน เมื่อเฮาหว่านแล้วเฮาก็ต้องตัดคือกันจ้ะ ตัดแบบนี้จ้ะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแบบนี้จ้ะ ตัดแล้วก็เฮาสิถิ่มให้มันเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยก็ได้จ้ะ ให้มันเปื่อยเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ย คันบ่ถิ่มให้มันเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยก็เอาไปให้งัวให้ควายก็ได้จ้ะ อันนี้บ่มีผู้ใดเอาลงไปให้งัวให้ควายก็สิปล่อยให้มันเน่ามันเปื่อยแบบนี้จ้ะ เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปเลย เป็นปุ๋ยไปในโตเลยจ้ะ อ้ายเล็กตัดอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกัน การตัดข้าวเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งมาซอยตัดแหน่ เพื่อสิตัดแล้วนี่สองมื้อจักสิแล้วบ่แล้ว หญ้าก็หลายหลาย อันที่เห็นนี่นะเป็นดอกหญ้าเด้อจ้ะ ดอกหญ้าดอกผือจ้ะ ต้นผือที่เฮาเอาไปตำสาดนะ แต่มันต้นบ่ใหญ่ ต้นน้อย นี่ดอกมัน ผือที่เฮาเอาไปตำสาดนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นต้นน้อย อย่าต้นบ่ใหญ่ปานใด เฮาสิมาตัดถิ่ม โอ้ย สิไปลกมื้อนี้สิตายนะจ๊ะ เวลาเฮาตัด ตัดกับข้าวมันสิทั่งขึ้นก่อนหญ้าจ้ะ ถ้าเฮาบ่ตัดนี่หญ้าก็เต็มแบบนี้แหละจ้ะ เฮาต้องตัดซะก่อน ตัดให้หญ้ามันเปื่อยให้มันเน่าไปนำจ้ะ ข้าวมันสิได้แตกขึ้นแซงหญ้าจ้ะ ข้าวมันสิแตกยอดก่อนหญ้าอยู่แล้วจ้ะ เวลาเฮาตัดหญ้าแล้วนะ มันสิแซงหญ้าเลยจ้ะ หญ้าก็หลายดีเด้อ มีแต่หญ้าดอกผือ ปีนี้หญ้ากาบขาวบ่หลายปีนี้ มีอยู่หญ้ากาบขาวหากบ่หลาย บ่หลายคือหญ้าดอกผือ หญ้าดอกผือนี่หลายหลายจ้ะ เครื่องตัดหญ้ามาไกลแล้ว ย้าน <laughs> ย้านมันกระเด็น ย้านหน้ากระเด็นใส่ อันนี้หากะตัดได้ครึ่งไฮ่จ้ะ นี่ก็ได้ มื้อนี้บ่แล้วดอกมื้อนี้ ลงมาสายแน่มื้อนี้ มื้ออื่นเลยจะสิแล้ว มื้อนี้ก็อากาศจะครึ้มๆ หากฝนก็บ่ตก ครึ้มหากฮ้อนเด้ หากฝนน่ะบ่ตก บ่มีฝน อันที่เห็นมีน้ำนี่นะ น้ำคลองเลยนะ น้ำคลองซอย คลองซอย คลองไส้ไก่ มาจากคลองใหญ่ แถวทางบ้านนี่ก็คันบ่มีน้ำคลองก็ยังบ่ได้ดำคือกันนั่นแหละ บางคนก็ยังดำกึบอยู่แถวบ้าน แต่นี่นาอิ๋วนี่มันไกลคลองชลประทาน ห้วยกะเหลือง มันก็เลยมีน้ำได้ดำก่อนหมู่คู่ปีจ้ะ เขียวคักเลยหน้าฝนก็ได้จ้ะ เขียวงาม พอเห็นเทือกเขาภูพานเลยจ้ะ เพิ่นก็ได้ตัดแล้วเด้อจ้ะ ไฮ่นี้ก็ได้ตัดแล้ว ไปสองไฮ่แล้วจ้ะ กำลังตัดไฮ่ที่สาม อันนี้ก็นาดำจ้ะ มีทั้งดำทั้งหว่านผสมผสานกันไปจ้ะ หว่านสองรอบบ่ได้ รอบสามได้ดำ ไฮ่นี้นะ นี่หว่านรอบแรกนะ ไฮ่ที่เพิ่นกำลังตัดอยู่นั้น เป็นไฮ่ที่หว่านรอบสองจ้ะ ไฮ่นี้นี่เพิ่นสิบ่ตัดจ้ะ ไฮ่นี้ เพราะว่าน้ำมันหลายจ้ะ ไฮ่นี้น้ำมันหลายแล้วก็มันบ่ค่อยมีหญ้าจ้ะ มันงามอยู่ เฮาก็เลยสิบ่ตัดจ้ะ ไฮ่นี้ ไฮ่นี้มันเป็นนาหนองในไฮ่นี้ ไฮ่ที่สามเพิ่นก็ได้ตัดไปครึ่งไฮ่แล้วจ้ะ ยังเหลือหน่อยหนึ่ง เพิ่นตัดเมื่อกี้นี่อิวไปโลกกาจ้ะ ไปโลกกามาเว้นแซม มาเว้นแซมตัวที่มันห่างนะจ้ะ หม่องมันบ่ออก หม่องมันบ่ออก หม่องมันตายจ้ะ ไฮ่ที่สามกำลังสิแล้ว ไฮ่นี้เป็นตัวหว่านช่วงเดือนพฤษภาจ้ะ ช่วงหว่านรอบสองอันนี้ มันก็เลยบ่ยาวปานใดไฮ่นี่ อยู่ไกลเครื่องตัดหญ้า เสียงเว้าอาจสิบ่ได้ยินปานใดเด้อจ้ะ ในคันนาอิวก็ได้ปลูกมะม่วงเลยจ้ะ หากะปลูกจะติดแล้วละ ปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ปลูกมะม่วง ปลูกบักมี่จ้ะ กกนี้จะตายแล้ว กกนี้ ปลูกไว้ในคันนานะจ๊ะ เพื่อให้ได้เป็นฮ่มจ้ะ ให้ได้เป็นฮ่มให้ได้กินจ้ะ ดีกว่าเฮาปล่อยคันนาให้มันมีแต่หญ้าจ้ะ อันนี้ก็มีแต่หญ้าคันนา เพิ่นยังบ่ได้ตัด เพิ่นยังบ่ได้ตัดมาฮอดพี้ กกมะม่วง มะม่วงไข่คำที่อันเฮ็ดมะม่วงกวนนั่นแหละจ้ะ เอาเม็ดมันมาปลูก เอาเม็ดมันเพาะใส่ถุงยางแล้วเอาเบี้ยมันมาปลูกจ้ะ ที่เฮ็ดมะม่วงกวนปีนี้นะจ้ะนี่ เอาเนื้อเฮ็ดมะม่วงกวนแล้วก็เอาในมันมากา แล้วก็ได้เบี้ยมะม่วงแล้วก็เอามาปลูกจ้ะ นี่กกบักมี่ กกบักมี่หนังจ้ะ กกบักมี่หนัง อันเฮากินแล้วก็เม็ดมันก็เอามาปลูกจ้ะ หญ้าในฮิมคันนาหันตัดจ้ะ หากกะดำได้หว่างอาทิตย์กว่าก็หญ้าขึ้นแล้วจ้ะ ขนาดแต่ปีนี้บ่ค่อยมีหอยเชอรี่ปานใดจ้ะ มันมีนกตัวใหญ่อะนะจ้ะ นกที่เพิ่นเอามาปล่อยให้มันกินหอยเชอรี่นะจ๊ะ ก็เลยไคแน่จ้ะ ปีนี้บ่ค่อยมีหอยเชอรี่ มันก็บ่ค่อยได้แซมจ้ะ ดำไปแล้วก็ได้ ถ้าแม่นแต่ละปีนี่ โอ้ย ดำแล้วมีน้ำแบบนี้นะ หอยเชอรี่กินเรียบจ้ะ กลางคืนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนแหละจ้ะ แต่เก่าต้องมาก้านหอยเชอรี่ ก้านเอาหน่วยมันใส่กระสอบมัดปากไว้แล้วตั้งใส่ต้นไม้งามแท้เด้จ้ะ หอยเชอรี่ก็ได้ เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีแท้เด้ กกมะม่วง เพิ่นตัดใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ ไฮ่ที่สามก็ได้ ตัดไฮ่นี้แล้วก็เพิ่นสิไปเอากล้าจ้ะ กล้าเขาเหลือก็เลยไปหลกกล้าเขามาเว้นแซมจ้ะ เว้นแซมหม่องมันห่างนะจ้ะ หม่องที่เฮาหว่านบ่ออก สิเอากล้ามาดำแซมใส่จ้ะ มื้อนี้ย้านบ่ได้ตัดอยู่ไฮ่ใหญ่อะ ย้านมันค่ำก่อนจ้ะ คือสิเป็นมื้อใหม่เพิ่นก็สิมาตัดไฮ่นี้แล้ว แล้วเพิ่นก็สิเซาเมื่อยซะก่อน แล้วก็มื้อใหม่จะสิมาตัดอีกจ้ะ ตัดทั้งต้นข้าวเด้อจ้ะ ทั้งหญ้า หญ้าแคมคันนา มันงำนาก็ตัดนำจ้ะ ตัดให้มันออก ตัดหญ้าให้มันบางลง จะบ่ให้มันงำข้าวปานใด ตัวนี้ก็ดำแซมแล้ว ตัวที่มันดำแซม มันกำลังเขียวจ้ะ ตัวที่ดำแซม เพิ่นตัดหญ้าอ้อมคันนาอยู่จ้ะ มันงำข้าวก็เลยตัดออก นี่ก็หัวสิไคเด้อจ้ะ ปลูกตามแคมคันนาก็ได้ หัวสิไคตะไคร้นะจ๊ะ นี้ก็มาแซมนานำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ดำแล้วก็หว่าน หว่านแล้วก็บัดนี้ก็มันบ่ออก มันตาย มันหยังก็แซมเด้อจ้ะบัดนี้ แซมแฮงซ้า แฮงซ้า แฮงยากพอดำเด้อ หม่องใดมันห่างมันตายไปแซม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง เพิ่นก็มาตัดอีกเด้อจ้ะ มื้อวานนี้ตัดบ่แล้ว มื้อนี้ก็มาตัดอีก เมียเป็นคนแซมนา ผัวเป็นคนตัดต้นข้าว <laughs> แล้วไปหลายไฮ่แล้วพุ้น ทางพุ้นก็หว่านรอบสองนี่ ยังบ่ทันได้ตัด หว่านรอบสองตัวนี้ มันยังน้อยอยู่ พุ้นละ บัดห่อข้าวพุ้นละ จักสิมาตัด อันนี้ก็ได้ คลิปมาตัดต้นข้าวก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้า ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์แหน่ รอชมคลิปต่อไปเด้อจ้า ว่าสิเป็นหยังกะติดตามกันต่อไปเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ